สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้เป็นแม่ค้า จะมาทำอะไร จะมาเป็นแจ๋วพนักงานทำความสะอาดวันนี้ ด้วยความที่ปิดเราปิด foodtruck เนาะ เราก็ทำทุกปี มีถังกายสิทธิ์ อันนี้ไม่ใช่ถังสังฆทานนะ <laughs> หน้าไม่แต่งนะ วันนี้มาทำความสะอาดแต่งหน้าไม่ไหว อันนี้ไม่ใช่ถังสังฆทานนะ มาดูว่าถังนี้มีอะไร <laughs> มีถุงมือ มีผ้า ผ้าสำหรับใช้เช็ด เช็ด เช็ดดีมาก คือเขาไม่เป็นขน ถ้าผ้าอย่างอื่นแล้วมันเป็นขน ก็แล้วก็มีทิชชู่ ทิชชู่ที่เช็ดแล้วไม่เป็นขนดีเหมือนกัน แข็ง ผ้าคือมาสองเซตเลย อันนี้เอาไว้ขัดตามซอก เพราะบางทีมือเราแล้วก็สกอตไบรท์เข้าไม่ถึงก็ขัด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  อันนี้วันรองพื้น สกอตไบรท์ถังสังฆทาน ถังวิเศษ อันนี้ซื้อมาสามชุดเลย แล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะ คือน้ำยาสำหรับฉีดในครัว เขาจะกำจัดพวกคราบไขมันได้ดีมาก เดี๋ยว Nokeang จะฉีดให้ดู ทำทุกปี ปกติ Nokeang จะทำหน้าหนาว แต่ทีนี้พี่สาวไปไทยก่อน Nokeang ยังไม่ได้ไปก็เลย ไปไทยทีหลังก็เลยจะทำความสะอาด อันนี้ซื้อมาสองขวด น่าจะไม่พอ เพราะว่าต้องฉีดทั่ว แต่ว่าไม่ได้ทิ้งไว้นะคะ ฉีดแล้วก็เช็ด แต่หน้าร้อนดีหน่อย เขาไม่แห้งเร็ว พอฉีดเสร็จปุ๊บเขาไม่แห้งเร็ว เขาก็ยังแบบรอให้เราเช็ด ถ้าหน้าหนาวฉีดปุ๊บคือต้องเตรียมเช็ดเลย ไม่งั้นแห้ง จำเป็นอีกอย่างฝอยขัด เอาเวลาขัดแบบตรงคราบที่เขาหนักๆจริงๆอ่ะต้องใช้ฝอยไม่งั้นไม่ออก แล้วก็ถังสังฆทานของเรา น้ำต้องเป็นน้ำร้อนนะ Nokeang ลืมเอากาน้ำร้อนมา ก็จะต้มใส่หม้อ ต้มใส่หม้อแล้วก็เสียบใส่ เสียบใส่เตา นะจ๊ะ แล้วมันร้อนมากเลย ประมาณยี่สิบองศา แต่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่ามันต้อง มัน ไม่งั้นน้ำมันจะหยดใส่ร่างกายใส่ตัวเรา แล้วก็ต้องใส่หมวก ไม่งั้นคือเขาหยดใส่หัวนี่คือแบบแผลแล้วก็คัน เพราะน้ำยานี้เขาแรงนะ เขากำจัด ที่ดูคราบไขมันน่ะ เขาสามารถเอาให้ออกได้ แล้วอะไรกับผิวเรากับหัวเรากับหน้า คือทำทุกปีก็คือแบบสิวจะขึ้น เมื่อวาน เมื่อวานมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าเมื่อวานมา มาอะไร เนี่ยมันต้องใส่อย่างนี้แหละ ร้อนก็อดเอา โตแล้วอดเอา โตแล้วอดเอาเหนื่อยอ่ะกว่าจะได้ปิดร้านก็เหนื่อยตอนนี้ปิดปิดจริงนะแต่ว่า Nokeang ยัง ยังหั่นไก่สะเต๊ะแล้วหมักไก่สะเต๊ะ ประมาณวันละเอ่อห้าสิบวันละยี่สิบกิโล หั่นวันนี้แล้วก็เสียบพรุ่งนี้ เสียบอีกวันหั่นแล้วก็หมักแล้วก็เสียบอีกวันเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นตอนขากลับมา ก็เหนื่อยเพราะว่า Nokeang แทบไม่มีเวลาตัดต่อวิดีโอเลยถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวมาลงตัดต่อให้ดูนะคะ มาดูมาดูว่า คราบไขมันเขาแบบนี้เลยอันนี้คือเราทำความสะอาดถ้าตรงนี้ก็แบบเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือเขาไม่ได้เก็บคราบไขมันแต่ว่าตรงนี้อันนี้คือดีนะคะ เนี่ยตรงช่องนี้ Nokeang ก็เนี่ยค่ะ Nokeang ก็ต้องฉีดไว้แล้วก็ เช็ดไม่งั้นคือโอ้โห ไขมันเยอะมากเอามีดขูดออกแบบหือนี่ค่ะ ส่วน แถวแถวนี้ Nokeang จะทำ ทำวันที่ว่างคือ Nokeang จะทำเลยค่ะไม่ไม่รอให้ไม่รอทำความสะอาดใหญ่ถ้าว่างปุ๊บก็คือเช็ดอย่างถ้าอย่างนี้ก็คือเราเช็ดเป็นประจำอยู่แล้วเช็ดทุกวันเป็นประจำที่เรามาทำงาน และไอ้เนี่ยชั้นเนี่ยก็ต้องเอาออกมาขัดมาเช็ดกันค่ะเพราะตามซอกเขาตามซอกเขาก็จะมีพวกคราบไขมัน เดี๋ยวก็ต้องย้ายย้ายไอ้เนี่ยค่ะตัวเนี้ย ออกมาไว้อีก เนี่ยเนี่ยค่ะเริ่ม เนี่ย อืม แล้วก็ต้องทำความสะอาดข้างล่างอีกในนี้ต้องเอาออกให้หมดนะคะแล้วก็ฉีดน้ำยา ที่ตะแกรงจะมีตะแกรงนะคะตะแกรงไว้กองเมื่อกี้ก็ถอดออกไปล้างและลงเครื่องล้างจาน ฉีดเลยจ้ะ มาดูนะเนี่ย ฉีดปุ๊บอย่าลืมใส่ผ้า ปิดจมูกนะคะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ ไขมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ ทำความสะอาดปีหนึ่งสองครั้ง ก็ไม่เท่าไหร่ นี่ค่ะคราบโอ้โห หยดออกมา ติ๋งติ๋งติ๋งเลยอืม เดี๋ยวมาเช็ดให้ดูนะคะ เราเอาทิชชู่เช็ดก่อนนะคะรอบแรกจะได้ไม่ เปลืองผ้านี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้โห เอี่ยมนี่ ทิชชู่เช็ดก่อนรอบแรก นี่ เอี่ยมนะคะ ข้างบน จากฝั่งนู้น ยันมาฝั่งนี้ ยังไม่เสร็จน้ำยาหมดไปขวดหนึ่งแล้ว คือแบบโอ้โหแต่ว่าเขา เขาเบาแรงเรามากอ่ะ คือ Nokeang ใช้แค่ทิชชู่นะ รอบแรกใช้แค่ทิชชู่ขัดเอา เออ ก็ดีอ่ะดีใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงในการขัด เดี๋ยวจะมาลง รอบที่สองตรงที่เขาไม่ออกจริงๆตรงที่เขาติดแน่นจริงๆถึงจะ ทั้งวงเนี่ยน่าจะหมดน้ำยาสเปรย์เนี่ยค่ะ สามถึงสี่ ขวดทุกปีเลยแต่ว่าขวดละสามสิบเก้าโครนมันคุ้มอ่ะ คุ้มกับที่เราต้องมานั่งแบบขัดเองอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ มีเพื่อนฟิลิปปินส์มาที่บ้าน มาเล่นที่บ้านเพื่อนฟิลิปปินส์มาถาม บอกว่า เอ่อ วันนี้ฉันนั่งกับเธอไม่นานนะบอกกับฟิลิปปินส์บอกทำไมฉันจะต้องไปทำความสะอาด foodtruck เพื่อนฟิลิปปินส์ก็เลยถามก็เลยบอกว่าไม่แนะนำบอกว่าทำไมไม่จ้างคนทำความสะอาดไปเลยเอาตรงๆนะ ฉันเป็นคนที่ เจ้าระเบียบต้องได้ดั่งใจฉันไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะทำความสะอาด ไม่ไม่สะอาดเหมือนที่เราทำเราก็ไม่จ้างสู้เราเสียเวลา มาทำเองดีกว่าเรารู้ว่า ตรงไหนคือเรายืนตลอดน่ะเรายืนตลอดเราจะรู้ว่าตรงไหนไขมันเยอะตรงไหนไขมันน้อยตรงไหนต้องทำแต่มีหลาย foodtruck ที่เขาเคยจ้างแล้ว เขาไม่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 ได้ตามที่เขาคิดอะแล้วไม่ได้จ้างถูกนะ ขนาดนี้นะเทียบเป็นเงินไทยเป็นหมื่นบาทนะคะ เขาจะทำกี่ชั่วโมงของเขาก็ช่างเขาเหมาไปเลย เดี๋ยวต้องให้พ่อใหญ่ไปซื้อ ไปซื้อเอ่อน้ำยามาอีกไม่พอหมดไปขวดนึงเหลืออีกขวดนึงน่าจะไม่พอนะจะทำตรงนี้ให้มันเสร็จเลย สำคัญมากเลยนะคะตรงปล่องควันเนี่ยค่ะตรงที่ดูดควันเนี่ยโดยที่แบบไขมันเขาเยอะมากเราต้องเอามีดนะคะ มีดนะคะแซะเข้าไปเนี่ยค่ะ ไม่มีดก็ช้อนอะไรก็ได้เนี่ย ต้องฉีดน้ำยาก่อนนะคะ ฉีดน้ำยาแล้วก็แซะเข้าไปค่ะเนี่ยค่ะไขมันเขาแบบโอ้โห เนี่ย เนี่ย Nokeang ทำอย่างนี้ทุกปีเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยทำอย่างนี้ทุกปี เนี่ยไม่ทำไม่ได้เลยค่ะไม่ทำไม่ได้เลยคือด้วยคราบเขาแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ เนี่ย <laughs> วันนี้รอบแรกนะจ๊ะนี่ รอบแรก รอบแรกไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาผ้า สะอาดเช็ดอีกทีหนึ่งทีนี้ ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นแต่ยังไม่เงายังไม่เงามากโอ้ นี้นะ เนี่ยคราบ ติดแน่นเลย อันนี้ Nokeang ใช้จิฟตัวนี้ผสมกับน้ำร้อนน้ำร้อนแล้วก็ อ่าใช้สกอตไบรท์ ขัดจ้ะ กว่าจะทำความสะอาดเสร็จนะ เที่ยงคืนสามสิบสี่ พอดีด้วยความที่เขาไม่มืดนะคะ เขาไม่มืดก็เลยแบบ ก็เลยอ่ะสนุกทำไปเรื่อยๆจนพ่อใหญ่โทรมาบอก ยังไม่กลับบ้านเหรอบอกฉันเอาจนเสร็จนะฉันทำเสร็จเช็ดเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเข้าที่ รอพรุ่งนี้เก็บของมาล้างเข้าที่ ดูพระอาทิตย์ แสงสีทองเลย เที่ยงคืนสามสิบเจ็ด โอ้ยสวย นะคะ สวยมาก นี่ค่ะโอ้ยแสงสีทองสวยจังเลย เที่ยงคืนกว่าๆนะคะ ไม่ใช่หกโมงเช้านะ โลนักท่องเที่ยวคนมาถ่ายรูป นี่ค่ะ ทั้งนักท่องเที่ยวแต่ว่าที่มารอนี่คือนักท่องเที่ยวนะคะมายืนรอขึ้นเรือข้ามฟาก ไปลูฟูตหรือลูฟูแตน นี่ค่ะ เยอะ ก็จะมีรอบมีเที่ยวของเขา ของทุกอย่างไปล้าง ไปล้างลงเครื่องนะคะผ่านความร้อนและซื้ออันนี้ตัวใหม่ อันนี้สำหรับถัง ถังไว้รองน้ำเสียที่เอาไปทิ้งที่บ้านแล้วก็โหอันนี้คือ หนักสุดค่ะ คือเอาตะแกรงเนี่ยค่ะตะแกรงที่เอาไว้บนฝาที่ตรงดูดควันเนี่ยค่ะอันนี้ก็เอาไปล้างลงเครื่องนะคะเจ็ดสิบองศา ออกได้แค่นี้ละจ้ะ นี่จ้ะตะแกรงที่ไว้ใส่ข้างบนตรงนี้นะคะ นี่นี้ก็ขัดจ้ะขัดเพราะว่า น้ำมัน รอยน้ำมันรอยอะไรเขาเคลือบขัดออกหมดเลยแต่ว่าหม้อยังไม่ได้เอาไปล้างนะคะ เพราะมันมันเต็ม แล้วก็แถวนี้ขัดหมดค่ะ แถวนี้ขัดหมดเลยเห็นไหมคะความสะอาดแจ่มเลยแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างนู้นน่ะนู่นค่ะพยายามขัดให้หมดเลยนะคะ ข้างล่างแถวนู้นขัดขัดหมดทุกที่อะค่ะ เพดาน เพดานก็ล้างจะขัดเหมือนกัน ไม่งั้นก็คือมันไม่เอี่ยมอะแถวนั้นอะ เอี่ยมหมดเลยเอี่ยมทุกที่อันนี้โอ้โหคราบนะคะ คือมองด้วยแบบมองเฉยๆไม่เห็นต้องแบบจ้องอะ นี่ขัด ขัดทุกที่ แถวนี้แถวนี้ก็ขัดเหมือนกันจ้ะ นี่คือแบบเอาเอี่ยมอะ เอี่ยมทุกพื้นที่ไม่มีตรงไหนไม่ขัดนะจ๊ะเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่กับน้ำมันนะเนาะ นะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ วันก่อนยัง คราบนะคะวันนี้คือแบบโอ้โหคราบหายไปแล้วค่ะ อันนี้วันที่สี่ <laughs> วันที่สี่วันที่สี่วันที่ห้ามาทุกวัน แต่วันแรกอะโอ้โห สิบสองชั่วโมงเหนื่อยหน่อย แล้วก็วันละ สองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงมาเก็บเข้าที่มาเช็ดให้มันเสร็จ มาเก็บเข้าที่มาเช็ดให้มันเสร็จเตรียมพร้อมขายและเหลืออีกอย่างคือกระจก กระจกแล้วก็ซื้อพวกกล่องมาใส่ใหม่กล่องใหม่ๆเบื่อกล่องเก่าๆละ เหลือเช็ดกระจกจ้ะ ส่วนตู้เย็นต้องลากออกมาตู้เย็นเล็ก ลากออกมาแล้วก็ถอดปลั๊กของเขาออกเพราะว่า อ่าข้างหลังมีน้ำน้ำ นะคะน้ำขังอยู่ข้างหลัง อันนี้คือซอสสเต๊ะนะ <laughs> ซอสสเต๊ะผงขมิ้น ล้างตู้เย็นเล็กแล้วสะอาดแล้วแล้วก็ถอดปลั๊กเลยเพราะว่ามันไม่มีเราไม่ได้ใช้ถึงสองเดือนนะเนาะ อืม